สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่เราคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ 10 อันดับเกมสำหรับคนขี้เบื่อสำหรับใครที่ไม่มีเกมจะเล่นแล้ว หรือว่าเกมที่มีเกมที่เคยโหลดเล่นก็เบื่อไปหมดแล้วอะไรอย่างงี้ก็สามารถหาเกมน่าเล่นได้จากในคลิปไปเลยนะ เพราะว่าเกมในคลิปนี้คัดสรรมาให้สำหรับคนขี้เบื่อเลยโอเค let's go เกมอันดับที่ 10 Downbreak Night Witch สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมออฟไลน์หรือว่าอยากได้เกมในต่อสู้มันๆก็นี่แล้วก็ผม คือต้องบอกนะว่าเกมนี้เป็นเกมแนวสไตล์อนิเมะที่สำคัญเนี่ยเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตด้วย ถ้าใครที่บอกว่าเนี่ยเล่นเกมออนไลน์ที่ไรเนี่ยคือกระตุกทุกทีเลยเพราะว่าเน็ตไม่เสถียรใช่ไหมหรือว่าถ้าชอบเล่นคนเดียวมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมนี่คือจะมีตัวละครให้เราเนี่ยเลือกเล่นด้วย ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill เฉพาะด้วยแต่ว่าท่า ultimate นี่คือเท่มากๆนะ ซึ่งอารมณ์คล้ายๆเกมแนวพันด่านเกมเนี่ยคือจะให้เราต่อสู้กับเหล่า monster แล้วก็จะมีบอสด้วยนะ เป็นเกมต่อสู้ที่มันมากๆครับผมทั้งเอฟเฟกต์เสียงหรือว่าเอฟเฟกต์ skill เนี่ยคืออลังการการสร้างมากๆเลยนะเพราะงั้นเพื่อนๆเนี่ยสามารถลองดูได้ซึ่งสำคัญเกมเนี่ยคืออย่างที่บอกเป็นเกมออฟไลน์อยู่แล้วนะคือติดเครื่องไว้ได้เลย คือเวลาไม่มีเน็ตหรือว่าเวลาตอนที่เพื่อนๆว่างก็สามารถหยิบเกมเนี่ยขึ้นมาเล่นได้นะเพราะว่าเกมนี้ไม่ต้องใช้เน็ตอยู่แล้วนะแน่นอนว่าเพื่อนๆสามารถอัพตัวละครได้ คือชอบตัวไหนก็สามารถอัพตัวละครนั้นเป็นพิเศษนะหรือว่าอัพทุกตัวเลยก็ได้ ซึ่งเนื้อที่หรือว่าความจำภายในตัวเกมเนี่ยคือ 500 กว่า MB แต่ก็ไม่ได้กินกราฟิกอะไรขนาดนั้นนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่เสียเรียกเรื่องความจำมากก็ลองดูเกมนี้ได้เกมนี่คือไม่ได้หนักหน่วงอะไรขนาดนั้น แต่ว่าภาพสวยมากๆเลยนะสำหรับใครที่จะได้เกมแนวอนิเมะที่เราสามารถเล่นในตอนว่างได้ หรือว่าชอบเล่นเกมแนวออฟไลน์อยู่แล้วก็ลองดูเกมนี้ได้นะเกมนี้คือน่าเล่นมากๆเลยสำหรับใครสนใจแล้วเนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปแล้วก็ผมเป็นเกมฟรีด้วยเกมนี้ เกมอันดับที่ 9 Dragon Raja สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนว MMO ก็นี่แล้วก็ผม ถ้าอยากได้เกมแนวที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้ทั้งวันไม่มีเบื่อก็นี่เลย ซึ่งเกมก็คือต้องบอกกันนะว่าภาพสวยมากๆคือกราฟิกหนักอลังการการสร้างมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือเราสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราทำในเกมนี้คือจะมีลูกเล่นเนี่ยเยอะมากๆเลย ซึ่ง skill เนี่ยคืออลังการการสร้างเป็นระบบ PVP ด้วยเราสามารถเล่นในเรื่องได้ หรือว่าเข้าไปเดินเล่นเฉยๆก็ได้นะเพราะว่าเกมอย่างที่บอกก็ผมภาพสวยมากๆเลยนะสำหรับใครเป็นคนขี้เบื่อก็นี่เลยลองดูเกมนี้ได้ จะมีอะไรให้เราทำเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็ผมมีลูกเล่นเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ นี่เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นครับผมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ในเกมนี้ เล่นคนเดียวก็ได้ลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ 8 Dysmantle สำหรับใครที่รอคอยเกมแนวชีวิตรอดก็นี่เลย ถ้าอยากได้เกมแนวชีวิตรอดสักเกมเหมือนที่มีระบบครบเครื่องแล้วก็เป็นเกมออฟไลน์ด้วยก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งในเกมนี่คือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆ คือจะมีเล่นเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ เพราะว่าเกมนี้เดิมทีเนี่ยเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อน แต่ว่ามาลงมือถือเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือภาพสวยมากๆที่สำคัญใน map ค่อนข้างใหญ่นะคือจะให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดจากฝูงเป็นซอมบี้อยู่แล้วที่สำคัญไม่ได้มีแค่ซอมบี้อย่างเดียวเท่านั้นนะก็ยังมีพวกหุ่นยนต์ต่างๆ มากมายครับผมคือเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้อะไรอย่างนี้ ตามหาทรัพยากรต่างๆ ทั้งปลูกพืชปลูกผักอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวชีวิตรอดเอาเล่นคนเดียวชิวๆเนี่ยลองดูเกมนี้ได้นะเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตนักเล่นเลยลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับผม เกมอันดับที่ 7 Cyber War Cyberpunk Reborn ครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวต่อสู้มันๆเนี่ย นี่เลย ซึ่งในเกมก็คือต้องบอกกันนะว่าภาพสวยมากๆนะแถมยังเป็นเกมออฟไลน์ด้วย คือติดเครื่องไว้ได้ครับผม ซึ่งในเกมก็คืออารมณ์คล้ายๆเกมแนวที่เราต้องรับภารกิจมาแล้วก็ทำภารกิจให้สำเร็จครับผม แน่นอนว่าเราต้องต่อสู้กับบอสต่างๆในเกมนี่คือจะมี skill ให้เราใช้ด้วยนะคือจะมีอาชีพให้เราเนี่ยเลือกเล่นด้วยครับผม เราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้นะ ซึ่งต้องบอกกันนะว่า skill ในเกมเนี่ยคืออลังการการสร้างมากๆเลยนะ เพราะงั้นสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวภาพสวยอารมณ์คล้ายๆเกมแนวผ่านด่านก็ลองดูเกมนี้ได้นะลิงก์โหลดใต้คลิปแล้วก็ผมเกมนั่นคือจะมีอาวุธเนี่ยเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจแล้วเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ 6 Six Raider Mission สำหรับใครที่อยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอด หรือว่าอยากได้เกมแนว Battle Royale แต่ก็ไม่อยากเล่นรูปแบบเกมเดิมๆก็นี่แล้วก็ผม <laughs> เพราะว่าเกมนี้เราต้องเอาชีวิตรอดจากผู้เล่นคนอื่นอยู่แล้วนะ เพราะว่าถ้าเราเราเป็นคนสุดท้ายเราก็จะชนะนั่นเองครับผม ที่สำคัญเนี่ยในเกมนี้ซอมบี้เนี่ยคือโหดมากๆเลยนะ คือจะไม่เดินช้าอะไรอย่างงี้ แต่ว่าจะมาพร้อมกระบอกปืนใหญ่พร้อมเล็งใส่คุณตลอดเวลาอะไรอย่างงี้นะ <laughs> เกมนี้เป็นเกมออนไลน์คือต้องใช้เน็ตนักเล่นครับผมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ 5 Battle of Titan สำหรับใครที่อยากได้เกมไปต่อสู้หุ่นยนต์มันๆเนี่ยนี่เลย ถ้าเพื่อนๆชอบหุ่นยนต์มากอยู่แล้วเนี่ยนี่แล้วก็ผมเพราะว่าในเกมนี้เราสามารถปรับแต่งหุ่นยนต์ของเราได้ คืออาวุธปืนต่างๆ เราสามารถปรับแต่งได้นะอัปเกรดหุ่นยนต์ของเราได้ด้วยครับผม ที่สำคัญเนี่ยคือต้องบอกกันนะว่าในเกมนี้ภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยนะ เพราะงั้นสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นมันได้เล่นชิวๆคือไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่แล้วก็ผมแถมเกมเนี่ยเรายังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวสงครามหุ่นยนต์ก็นี่แล้วก็ผมเกมนี้สามารถประดับเครื่องไว้ได้เป็นเกมฟรีด้วยครับผมสำหรับใครสนใจแล้วเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนะก็เล่นนะ เกมอันดับที่ 4 Tempest Pirates Action RPG ครับผม ถ้าใครที่รอคอยเกมในโจรสลัดอยู่ก็นี่เลย <laughs> คือถ้าเล่นเกมนี่คือเราจะได้ไปผจญภัยในท้องทะเลในเกมครับผม คือจะให้เราเนี่ยต่อสู้กับโจรสลัดคนอื่นด้วยนะ คือกราฟิกเนี่ยคือกระหึ่มมากครับผมที่สำคัญเนี่ยเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตด้วยนะ คือจะให้เราเนี่ยต่อสู้คนอื่นอยู่แล้วที่สำคัญเนี่ยจะมีพวกสัตว์ทะเลต่างๆ มากมายแล้วครับผมคือเราต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้อะไรอย่างงี้นะ ซึ่งภายในเกมมันคือต้องบอกกันนะว่าเป็นเกมออฟไลน์อยู่แล้วนะ ถ้าชอบในเกมแนวภาพสวยเกมเป็นโจรสลัดด้วยก็ลองดูเกมนี้ได้ครับผม คือเราต้องคอยอัปเกรดเรือของเราครับผมแล้วก็ดูแลเรือของเราอะไรเงี้ยเพื่อที่เราจะได้ผจญภัยท้องทะเลนะสำหรับใครสนใจแล้วเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ 3 Fishing Planet ครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมมาตกปลาภาพสวยเนี่ยลองดูเกมนี้ได้นะ คือเกมนี้น่าสนใจมากๆเพราะว่าเดิมทีเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนครับผมแต่ว่าลงมือถือเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ภาพสวยมากๆเลยด้วย คือจะมีปลาหลากหลายสายพันธุ์ให้เราได้ตกด้วย คือถ้าใครอยากเล่นเกมในตกปลาที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยก็นี่แล้วครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลายสถานที่ให้เราได้ตกปลามากๆเลยนะ ที่สำคัญเราสามารถแข่งกับคนอื่นได้ด้วยว่าใครได้แต้มเยอะกว่าอะไรเงี้ยนะสำหรับใครที่อยากได้เกมมาตกปลาก็ลองดูเกมนี้ได้ครับผม เกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะ สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ 2 Ding Dungeon สำหรับใครที่อยากได้เกมแนวผจญภัยใน dungeon ก็นี่แล้วครับผม ซึ่งในเกมนี่คือจะให้เราไปสำรวจ dungeon ต่างๆ มากมายเลยนะ แถมเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ถ้าใครจะได้เกมแนวที่เราสามารถประดับเครื่องไว้ได้ เอาเล่นตอนนี้มีเน็ตได้ก็นี่แล้วครับผม ซึ่งในเกมเราสามารถไปตามหาของต่างๆใน dungeon ได้แน่นอนว่า ตอนที่เราตามหาของไม่ได้มีแค่เราเนี่ยต้องตามหาของอย่างเดียวเท่านั้นนะก็จะมีพวกเหล่า monster ต่างๆ มากมายแล้วครับผม เราก็ต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้อะไรอย่างงี้นะ เราสามารถขุดหาตามหาของต่างๆ หรือว่าตามหาสมบัติต่างๆ ได้นะเกมนี้ที่สำคัญเนี่ยจะมี skill ให้เราใช้ด้วยนะสำหรับใครชอบในเกมแนวผจญภัยหรือว่าอยากได้เกมแนวขุดเหมืองก็ลองดูเกมนี้ได้ครับผมตามหาของต่างๆมากมายเลยในเกมนี้ แล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้อะไรอย่างงี้นะเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นเลยลิงก์ลงใต้คลิปเลยครับผม เกมอันดับที่ 1 Sprite Fantasia ครับผมเกมนี้น่าสนใจมากๆเลยนะ ถ้าใครชอบในเกมใน MMO ก็ลองดูเกมนี้ได้ ที่สำคัญเกมนี้ที่น่าสนใจก็คือ ในเรื่องเนี่ยคือน่าสนใจมากๆเลยนะคือจะมีพวกฉาก cutscene เล็กๆน้อยๆให้เราเนี่ยดูด้วย ก็จะมีพวกฉากฮาๆต่างๆมากมายให้เราดูครับผมเราสามารถสร้างตัวละครของเราได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถสร้างคู่หูของเราได้นะและเราก็จะมาผจญภัยกับคู่หูของเราในเกมนี้นะ ที่สำคัญในเกมเนี่ยคือเป็นเกมภาษาไทยด้วยนะคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยครับผมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือจะมีอาชีพให้เราเนี่ยเล่นด้วยนะสำหรับใครชอบในเกม MMO ก็ลองดูเกมนี้ได้ครับผมเป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ มี arena ด้วยเกมเนี่ยเราสามารถต่อสู้กับคนอื่นได้ครับผมในเรื่องหรือว่าฉาก cutscene ต่างๆ ก็จะคล้ายๆที่เห็นนี่แล้วครับผมก็จะเป็นฉากฮาอะไรแบบนี้นะสำหรับใครสนใจแล้วเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลย โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่อยากได้เกมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้ โอเคสำหรับคลิปนี้เจอคลิปหน้าครับผม See you again my friend บ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาดูนะ กดดูคลิปต่อไปได้เลย